การปรับเป็นดังนี้ ตั้งค่าเป็นภาษาไทยด้วย วิดีโอ เล่นเต็มจอที่ 1440p 144 Hz คุณภาพเนื้อสัมผัสเป็นสูง HDR เปิดแน่นอนอยู่แล้ว VSync ก็ปิด ที่เหลือก็สูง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 ตามนี้สำหรับเกมนี้ ไป ตอนนี้เราก็ขาเจ็บ รักษาอาการ กดตัว G รักษาขา โอ้ กูรักษาโคตรนานเลย ดูดิดูดิ สนใจสินค้าก็กดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ คัดสรรแต่สินค้าคุณภาพ นี่เราสู้กับใคร สู้กับคนหรือสู้กับปีศาจ เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
เกมเนี้ยเหรอ สู้กับคน
พี่ปุยมาแล้วครับ เสียงพี่ปุยนะครับ เอาอีกฮะ เฮ้ย เดี๋ยว บีเล่นมา
ไป
เนี่ย
ไปกระโดดจับกบทำไม
มันคานอ่ะเมื่อกี้ นัดยิงปืน เอ๊ะ อะไรอ่ะ กดอะไร
วิ่ง
คอนโทรลย่อตัวหรือ C เพื่อมอง
วิ่งวิ่งอยู่สะดุดล้ม
เฮ้ย ไอ้นั่น เพื่อนเราไหม
ลองยิงดูเดี๋ยวก็รู้
อ๋อลองยิงดูอะ เพื่อนตายไปดิ
โอ้ เล่นลื่นมากเลยครับ ชุดนี้เล่นเกมนี้ปรับสูงเล่นได้สบาย
70 เฟรมแล้วเหลือๆแล้ว
ที่ 1440p นะ สบายเลย
อันนี้มัน 2K นะ
ใช่
พี่ลองปรับเป็นFull HD ดูดิ
ได้
บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ 2K
เป็น Full HD ดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ผลทดสอบเป็นเช่นไร ถ้า 2K ได้อย่างนี้ Full HD จะเป็นแบบไหน ดำเนินการปึ๊บ เก็บไว้ปึ๊บ นี่ Full HD โอ้
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ดีมา90
โอ้ดูดิ
เพิ่มมาขึ้นมา
ภาพ อย่างลื่นเลย
ดีขึ้นมา20เฟรม
CPU ก็ 80% อยู่ 53 องศา กับ GPU 71 องศาสบาย
เล่นได้นะ
เล่นได้ดี 96% 54 ไม่เก็บ มันให้เก็บอะไร เก็บ เอาข้าม แค่เนี้ย
น้องไป
ไปไป อ๋อเนี่ย จุดตรงนี้ ช่วยเพื่อนแน่เลย ตรวจดู เพื่อนเป็นไงบ้าง อ้าวม้อยไปแล้ว เฟรมเป็นร้อยเลยครับ frame rate เดี๋ยวเราปรับไป 2K เหมือนเดิมจะได้ภาพที่งดงาม ขึ้น ไหนวะอันนี้ ดำเนินการกด F ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บไว้ เฮ้ย มีบั๊กว่ะ บั๊กไหมอ๋อไม่เอ้ยบั๊ก จริงด้วย ดำเนินเรื่องราวต่อ คำเตือน เลือกภารกิจคุณเชื่อนอกรีเส้นทางของคุณยึดครองไว้ในท้าทาย ดำเนินเรื่องราวต่อเนี่ยพอเราปรับจาก 1K กลับมา 2K ดู frame rate ดิ บั๊กกันเนี่ย เห็นไหม
ใช่บั๊กใช่
เอาใหม่ นิดหน้ามันรู้สึกแปลกๆนะ พี่ลึกจังเลยอ่ะสมมุติเราปรับกลับมาก่อน ปึ๊บ เก็บไว้หาย
เกมมันต้อง reset ไง
อ้าวจริงด้วยไม่ได้ต้อง
เนี่ย
reset ครับทุกคน
เกมมันเป็น demo ด้วยมันเลยเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นตัวจริงๆมันไม่น่าจะเป็นหรอก
เนี่ย frame rate ลดลงจากเมื่อกี้เลย
อ้าวถ้างั้นก็ไปลง test ไอ้นี่
เหลือ 60 กว่า เล่นอะไร
test Division
Division ไม่ได้ลงไว้
เออดิวิชั่น ดิวิชั่นก็โอเค
เท่ากับว่า เกมนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าไม่บั๊กก็คือ 2K เล่นได้ลื่นๆ เดี๋ยวปรับไว้ก่อนแล้วก็ออกไปข้างนอก เดี๋ยวมีเกมหนึ่งกดให้ดู ติงอาจจะชอบก็ได้
กดให้แต่ไม่ดูนะ
อ้าว
กดให้ไม่ดู
อันนี้มันหายบั๊กยัง อันนี้ 2K แล้ว
อือฮึ
ก็ลดอยู่ดี
ยังบั๊กอยู่
ยังบั๊กอยู่
ดูภาพสเกลมันก็เป็นเพี้ยนอยู่นะเห็นไหม
นี่มีเกมนี้แอบโหลดไว้ นี่ มาดูว่าจะทำ frame rate ได้เท่าไหร่
ปวดขี้
ติง
ปวดขี้จังเลย
อ่านไว้ก่อน
<laughs> นั่งดูจนขี้จะแตกเลย
ตัวการ์ดสวยมากครับต่อไฟเพิ่ม8 pin ใบพัดนิ่งเงียบ สภาพสวยกริบ
กิ๊บกิ๊บ โอ้ย
กิบกิบนี่ตึง ออนนิ่ง เย็ด นี่ไงล่ะ กดข้ามไม่ได้ปะเอาไม่ได้ เกมเมื่อกี้นะครับตั้งค่าไหนก็ให้เล่นค่านั้นเลยถ้าจะปรับก็ต้องออกจากตัวเกมแล้วเข้าใหม่ดีที่สุด ข้ามไปเลย เอาข้ามไม่ได้ต้องกด
Phoenix.
จึ๊ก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 
Stop. What fiend? Stop.
นี่เกมนี้เกี่ยวกับเทพเจ้า ดึง
Oh, what a view!
Hello? Anyone in there?
อันนี้
Phoenix eyed the Cyclops.
2K
So, oh,
frame rate ดี
Cersei.
no.
70 กว่า ลื่นเลยอ่ะ โอ้ความไหลลื่น ชับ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  ชับชับชับดอทชับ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  นี่เราปรับเป็นยังไงมา ไม่ทำไมพอกดอย่างนี้แล้วเหลือ31วะ กดหน้าโหลดเมื่อกี้เหลือ31 Gameplay HUD กราฟิก Very High นี่ Very High อ่ะ Ultra High ไหน Ultra High สิ Apply ปึ๊บเย็ด เด้งออกเลย ดู Ultra High กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ shutdown โอ้ต้องมารอดูโหลดใหม่อ่ะเนี่ย Ultra High จะไหวไหม ยากไปเลยเราต้องเล่นยากไปเลย เสียงโหยหวน
Phoenix.
ตอนช่วง cutscene ก็
Stop fantasizing about random what feeds stop you
frame rate ลดลงนิดนึง
oh.
หน่อยๆไม่เยอะ
Oh, what a view!
ก็เหลือ40 40 ปลายๆเลยอ่ะก็เยอะนะเนี่ย เฮ้ย
Hello?
Ultra High เกมนี้แอบกินเหมือน
Anyone in there?
Fenyx eyed the Cyclops.
กันนะเนี่ย
Kiss
เออว่ะ
Cersei.
มาเทียบกับเมื่อกี้ frame rate โอ้เมื่อกี้ เลื่อนกว่า ค่อนข้างเยอะ เออเล่น Ultra นี่จะเหลือแค่39 40กว่า แต่50 บ้าง
มันเป็นสอง
เอาแบบเมื่อกี้เล่นมันก่อนนะ
มันเป็น2K ด้วยเลย
เออลองปรับเป็น 1K ดิเอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวมันก็เอ้ย 1K มันอาจจะไม่ออกเกมก็ได้
Full HD อ่ะ
อยู่ไหน เออ อ่ะมาดูที่ 1K กัน อ่ะปรับแล้วนี่ 1K ยังไม่1นี่ไอ้1ยัง
หนึ่งแล้วตรงไหน1,900แล้วนะ
ทำไมตัวนี้มันยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวเข้าเกมกันดู
อืมจำใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เออว่ะ50กว่าว่ะ
อันนี้อย่าลืมนะมันเป็นเกมปรับสุด
เออ Ultra อ่ะนี่60แล้ว โอ้โหโอ้โห ทำอะไรสู้อะไรแล้ว อุปกรณ์ใช้งานได้ดีครับ frame rate ก็เป็นดังนี้เลย
Odysseus had taken flight to the island of the Siren Song on his mechanical wings.
นี่คือ Ultra เลยนะแต่ถ้าเล่น 2K แนะนำให้เล่นที่
He wore a pair stolen from Circe's weaponarium and massage parlor.
High นะครับสำหรับถ้าเป็นเซตประมาณนี้นะครับ
You know that Odysseus visited Circe after Polyphemus. But go on.
Fenyx hurtled through the air, and then a miracle! Odysseus' wings appeared on her back.
เรา บินได้
By the gods!
โอ้บินได้เหรอคนไทยบินได้วะ
เนี่ย บิน ได้ อ้าวเฮ้ยตกแล้วเฮ้ยตก
Those do not belong to Odysseus, and she's
เอาตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
had them the entire time.
เฮ้ยอุ้ยตาย
ตกตายเลยบิน
Prometheus.
ตายเลย
ได้อ่ะไหนบอกบิน ได้
You just had to believe.
เดี๋ยวเรา
ขี้โม้จังเลย
ไปดูความสวยงามของตัวสินค้ากันเถอะ yes เกมที่โหลดไว้ก็เดี๋ยวค่อยมาโหลดต่อทีหลังนะครับ แล้วก็ทำการชัตดาวน์นะครับทุกคน ชัตดาวน์เสร็จแล้วก็ ให้ดูความสวยงามแล้วก็ไปเล่น .a นะครับ
พี่เจ๊ถามหน่อย
นี่ครับ
เจ๊จะฝากส่งซองแบบนี้ต้องส่งยังไงอะฝากใครส่งได้บ้าง เขารับไหมถ้าเป็นซองอย่างเงี้ย
ไม่เคยส่งซองเลยเจ๊ ต้องเดี๋ยวน้องถามให้ไหม
เออเคอรี่เออหรืออะไรก็ได้หมด
ได้ ได้ครับ
แปะโลโก้กิ้งให้หน่อยดิ
โลโก้
มันต้องมีคนส่งแล้วอะ
อ๋อได้
แปะเข้าไปเลยไม่เป็นไรมันแค่บิลเอง
แค่ชื่อ อ๋อได้ครับ
ช่วยส่งให้เจ๊หน่อยแล้วเดี๋ยวกิ้งเก็บตังค์เจ๊นะ
ได้ ครับครับ
อ่ะเจ๊
อันนี้นะครับมาดูความสวยงามกัน
มีอะไรให้ช่วยป่ะคะวันนี้
เนี่ยฝากกิ้งไปแล้ว
อ๋อ
นี่การ์ดจอ GALAX 2ใบพัดใบนี้ สวยไหมบิ การ์ดจอกับบิอะไรสวยกว่า
บิ
การ์ดจอกับบิอะไรสวยกว่าบิ นี่ GTX 1660 Ti ดูขาทอง ดูเพจหลัง เหมือน ใช้งานน้อยหรือไม่ค่อยใช้งานอ่ะแล้วซื้อมาทำไมไม่ใช้งานใช่ไหม ซื้อมาก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ รหัสครับ 0195037922 One Click OC PCIe 6 GB GDDR 692 บิต 48951 47133676 นี่ การ์ดจอก่อนนะ ต่อไปก็เป็น ตัว MAINBOARD ครับ B250M Pro 4 ใบนี้ ใส่ได้กับ CPU Gen 6 และ Gen 7 นั่นเอง ถอด แรมติดดีทั้ง 4 ช่อง พอร์ตอื่นก็ดีหมดครับ ผมลองมาแล้ว อย่าเลยน้อง พี่เดินมาก่อน พี่ลองมาแล้ว อย่าลองดีกว่า นี่ ดีไซน์สวยงาม มีแถบขาวิ่ง เหมือนเป็นทางสู่ ชัยชนะ Ultra M.2 PCIe Gen 3 X4 งดงาม รหัส 83M0XB302711 ท่านใดสนใจก็จะได้ใบนี้ไปเลยนะครับ สนใจใบนี้ก็ คลิกได้เลย ด้านหลังสวย งดงาม ดูดี นี่ฝาหลัง โอเค และเสร็จแล้วก็ไปเล่น .A กันเถอะ ท่านใดที่ดูคลิปแล้วอยากมาแบกผม add ID มานะครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ